สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasonsv นะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ Minecraft Modpack All The Mods 10 นะครับ ใน EP ที่ 4 เนาะโอเค ก็นะครับวันนี้เราก็มีประมาณ 2-3 อย่างที่เราจะทำนะครับ ก็อย่างแรกเลย เดี๋ยวพาทัวร์พื้นที่ก่อนนะครับ ว่าเราได้อัปเกรดอะไรไปบ้างเนาะอย่างที่ 2 ก็คือ อยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นห้องนั้น แล้วก็อย่างที่ 3 ก็น่าจะไปนรกนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาดูโรงงานนรกของเราก่อนนะครับ ก็โรงงานของเรานะครับ ผมได้เพิ่มตัวผลิตลาวาเนาะ ตอนนี้เป็น 5 อันแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Magmator นะครับ ในการผลิตพลังงานแทนใช้ Heat Gen นะครับ เพราะว่า Heat Gen มันช้ากว่า Magmator มันค่อนข้างเร็วแล้วก็ได้เยอะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็มีอุปกรณ์เพิ่ม 3 เครื่องนะครับ ก็เครื่องแรกก็จะเป็น Electrolytic Separator นะครับ เป็นตัวแบบแยกน้ำด้วยไฟฟ้า แต่ว่าก็สามารถแยกพวกของเหลวอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้เราใช้เป็นน้ำเนาะ เพราะว่าเราใช้ออกซิเจนนะครับ เข้าเครื่องนี้ Purification Chamber นะครับ เป็นเครื่องที่ทำให้แร่นะครับ คือเราใส่แร่แบบ raw เข้ามาในนี้ แล้วมันจะเอาไปทำให้แบบกลายเป็น clump นะครับ กลายเป็นแบบเป็นก้อนๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าเครื่อง Crusher นะครับ Crusher เนี่ยมันจะเอาไอ้ตัว clump จากตรง Purification นะครับ ไปบดเพื่อกลายเป็นผงแบบ Dirty นะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาเปิดให้ดูดีกว่า สมมุติเราเป็น raw iron นะครับ raw iron ใช่ปะถ้าเราเอามาเข้าเครื่อง purification นะครับปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ iron clump นะครับ โดยใส่ออกซิเจนเข้าไปเนาะ ทีนี้เรา iron clump นะครับ มาเข้า crusher นี่จะได้เป็น dirty iron dust นะครับ แล้วทีนี้เราเอาไอ้ dirty เนี่ยไปเข้า enrichment chamber นะครับ มันก็จะได้เป็น iron dust แล้วเราก็เอา iron dust นี้ไปเผานะครับ เราก็จะได้ iron มา ซึ่งผลผลิตมันจะได้เยอะมากนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 เท่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าขั้นต่ำอ่ะ2เท่าแน่ๆครับ ก็คือกลายเป็นเครื่องเผาแร่ของเราเลยนะครับ ก็เราก็เอาแร่ใส่นี้เราก็จะเผาให้ปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อย ผมได้ bunny hopper มานะครับ คือมันมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วผมไป loot มานะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็มี bunny hopper นะครับ มีแหวนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ เออ นี่ bunny shoe นี่มันกระโดดสูงมากนะครับ ยิ่งกด spacebar ค้างมันยิ่งสูงนะ เนี่ยเห็นปะถ้ากด spacebar เฉยมันก็ไม่ได้สูงนะครับ ไม่สูงมาก แล้วกดค้างก็จะสูงกว่านะครับ มีร่มด้วยนะ ร่มก็ slow fall นะครับ ตกช้าแล้วก็คลิกซ้ายมันก็จะพุ่งได้นะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งก็คือ mod artifact เรา เวลาเรา research ใช่ปะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เลเวลก็ได้นะครับ เนี่ยสมมุติตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้มันคือใช้เลเวลใช่ไหมครับ เนี่ยใช้เลเวลในการ research แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้เลเวลก็ได้นะครับ เราเอาเมาส์มาลากดูมันจะเห็นเป็นดาวแบบนี้นะ เห็นปะ ทีนี้วิธีในการใช้งานนะครับ เราก็แค่จับคู่ แบบลากเส้นระหว่างดาวนะครับ ดูตัวอย่างง่ายๆเลยเห็นไหม สมมติดาวนี้นะครับ มันมีอะไรไม่รู้ วนๆรอบๆมันอยู่2อันนะครับ เห็นไหม2จุด แปลว่ามันสามารถลากเส้นเชื่อมได้2เส้นนะครับ อันนี้มีจุดเดียวก็ลากเส้นเชื่อมได้จุดเดียว อย่างสมมติอย่างนี้ปุ๊บ นะ จุดมันกลายเป็นสีฟ้านะครับ มันก็คือมันจุดนี้มันใช้ไปแล้ว อันนี้มันเหลืออีกจุดหนึ่ง มันก็สามารถลากได้ น่าจะอย่างนี้ครับนี่ เราพยายามลากเส้นเชื่อมให้มันตรงกับรูปร่างของไอเทมมันนะครับ อันนี้ผมลากมั่วเลยนะ ผมไม่รู้มันเชื่อมกันยังไงด้วยซ้ำ เนี่ยได้แล้วนะครับ อันนี้คือ ถูกต้องนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้วมันก็จะปลดล็อกให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวส่วนของ สวนลอยบ้างนะครับ คือมันก็คงไม่ใช่สวนลอยบาบิโลนแบบ 100% แบบไม่เหมือน 100% แน่นอน เพราะว่า ผมก็ ไม่ได้ทำให้มันเหมือนจริงนะครับ ผมแค่ทำให้มันเป็นชั้นบันไดขึ้นไปเฉยๆแล้วก็ปลูกผักได้นะครับ คือตอนนี้โครงสร้างมันยังไม่เสร็จนะครับ ด้านล่างยังเหลืออีก ยาวเลยไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็ มันก็ปิดแค่บางห้องนะ ด้านล่างก็มีปิดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนก่อนนะครับ ก็เราก็ขึ้นบันไดมาปกติเนาะ ก็จะมีเป็น3ชั้นนะครับ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นยาวๆไปอย่างงู้นเลย ปุ๊บยาวไปเลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะปิดนิดนึงนะครับ แล้วก็ปลูกผักได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะ นี่ชั้นล่างสุดเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ผมไปจับวัวมาเนาะ แล้วก็ คือแรคคูนมันติดมากับหมูนะ เพราะว่าแรคคูนมันก็กินแครอทเหมือนกัน ก็ช่างมันนะครับ มีไก่เนาะ แล้วก็โครงสร้างด้านในเดี๋ยวทำเป็นแบ่งชั้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มี3ชั้นเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้ชั้น2เนาะ แล้วก็ ชั้น3เดี๋ยวผมดีดขึ้นมาตรงนี้ โอเค นี่ชั้น3นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านในผมยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกที เรามีพื้นที่เยอะมากตอนนี้นะครับ ทำอะไรก็ได้เลย เดี๋ยวผมปักทอดไว้ด้วย ผมลืมนะครับ โอเค อันนี้คือพื้นที่ด้านในนะครับ ตรงกลางผมยังไม่ได้อุดนะ เพราะว่าผมเผื่อเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ โอเค นี่คือสวนลอย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ผมคิดว่าคลิปหน้าน่าจะเสร็จนะ แต่ผมก็ต้องขุดหินเยอะเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ ทุกคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนาะคือมันคือห้อง enchant แล้วก็จะทำเป็น trading hall นะครับ แต่ว่าพื้นที่เล็กแค่นี้ทำ trading ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เราใช้ mod นี้ Easy Villager นะครับ mod นี้ก็จะทำให้เราสามารถเทรดกับ Villager ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ผสมมันง่ายขึ้น ผสมพันธุ์มันง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาทำให้ดูเลยแล้วกัน สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือ เราใช้บล็อกพวกนี้ก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวเราเอามาก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เห็นอันนี้ไหม อันนี้คือ iron farm นะครับ เนี่ยเราสามารถฟาร์มเหล็กได้เนาะ เรา craft บล็อกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาวางไว้แล้วเอา villager ใส่ไปตัวหนึ่ง มันก็จะค่อยๆฟาร์ม iron golem ให้เรานะครับ ผมเก็บมันออกมาก่อนแล้วกัน ทีนี้นะครับวิธีการใช้ตัว mod Easy Villager เนาะ ผมแนะนำให้สร้างเป็นอย่างนี้เนาะ เริ่มแรกเราสร้างเป็นตัว farmer ก่อนนะครับ ผมขอใช้พื้นที่ประมาณสัก ตรงนี้แล้วกันนะ farmer นะครับ farmer 2ตัว เสร็จปุ๊บ ผมใส่ breeder ไว้ตรงนี้นะครับ เอา hopper เชื่อม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ผมก็ เอา incubator ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเอา hopper เชื่อมอย่างนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็นั่นก็คือ เราเอา farmer มาก่อนนะครับ แล้วเราเอา villager มา 2 ตัวเนาะ farmer เราก็ใส่เข้าไปในกล่อง 2 กล่องนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องสำหรับให้ตัว farmer นั้นทำฟาร์ม แล้ว มันก็จะผลิตเป็นพวกพืชผลนะครับ เข้ามาในนี้เนาะ สมมุติเราใส่แครอทเข้าไปมันจะฟาร์มแครอทออกมา ทีนี้ มันก็จะเอาแครอทมาเติมในช่องที่เป็น breeder นะครับ NPC จะได้มีของกิน แล้วมันก็จะได้ผลิตลูกได้ พอมัน breed เสร็จปุ๊บลูกมันก็เข้ามา incubator นะครับ เป็นแบบตอนผลิตออกมามันจะเป็น baby เนาะ แล้วพอมันเข้านี้มันก็จะค่อยๆโตขึ้นเองนะครับ อันนี้ก็คือ auto ผลิต villager นี่ iron farm กำลังทำงานอยู่นะ เห็นปะ โอเค อันนี้คือ auto ผลิต villager แต่ผมยังไม่ได้เอาแครอทมาเติมในช่องนี้นะ เดี๋ยวผมต้องไปเอาแครอทมาใส่ก่อน แล้วก็ พวกนี้นะครับ อันนี้คือ trader เนาะ ผมลืมพาดูวิธีการ craft มันก็ craft ประมาณนี้นะ คล้ายๆอย่างนี้ครับ อันอื่นๆก็ craft คล้ายๆกัน มันจะเป็นแบบกระจกแล้วก็ redstone นะครับ ส่วนบล็อกด้านล่างจะไม่เหมือนกันนิดหนึ่งนะครับ โอเค ส่วน trader นี่คือเราวางเรียงไปได้เลย สมมุติ 1 2 3 4 ผมก็เอา NPC ใส่เข้าไป ผมก็สามารถเทรดกับมันได้เลยนะครับ อันนี้ผมไป รี พวก trait มานะครับ เห็นไหม อันนี้ก็กลายเป็น mending ผมรีมาแล้วนะครับ อันนี้ fortune เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะ ผมรีมาเฉยๆผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ Ruthless Strike ตีติดขี้แรงขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วถ้าเราอยากทำ trading hall เราก็จะทำ trader เยอะๆมาเรียงนะครับ เรียงเรียงเรียงเต็มๆเลย แล้วก็เทรดทีละคนเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า enchant pickaxe นะครับ เพราะว่า pickaxe ผมจะพังแล้วผมจะ craft อันใหม่มาใช้เนาะ โอเค ซึ่งอันนี้ตัว enchant มันจะมี mod ที่ชื่อว่า Apothic Enchanting นะครับ มันทำให้มัน limit การใช้ bookshelf ธรรมดาเนาะ ปกติเนี่ยมันบอกว่า Eterna บวก2 max 30 ผมสามารถวางได้พวก bookshelf ได้แค่นี้นะครับ เพราะผมวางมากกว่านี้มันก็ไม่ได้ไอ Eterna แล้ว ก็เวลา enchant เราก็ต้องมีมันจะมีค่า 3 ค่านะครับ Eterna ก็คือแบบ enchanting level เนาะ ยิ่ง enchanting level สูงก็มีโอกาสได้แบบ enchant ดีๆนะครับ ส่วน Quanta ก็คือแบบความเสถียรเนาะ ถ้า Quanta เยอะก็คือมันจะแบบ random enchant มาให้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะ เออ ส่วน Arcana ก็คือเป็นแบบ enchant ที่มัน rare ขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้แหละ ก็ mod นี้ก็จะทำให้การ enchant นี่มันเปลี่ยนไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา enchant pickaxe เลย ผมเวลเยอะนะ ผม enchant อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Tombstone Soulbound ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผม enchant เป็น unbreaking ไปแล้วกัน มันจะได้ใช้ได้นาน โอ้ แล้วเรามี silk touch ด้วย เอ้ย silk touch นี่ผมก็หาอยู่พอดี แต่ว่าถ้าอยาก pickaxe หลักผมก็ไม่อยากได้ silk touch เท่าไหร่ เดี๋ยวผม enchant อีกอันหนึ่งแล้วกันอื่นเนี่ย efficiency 3เอาไปเลยนะครับ แล้วก็เอามาใช้ เดี๋ยวอันนี้ก็พังก็ใช้อันนี้ต่อเนาะ ส่วน silk touch ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค ปลูกไปนะครับ เห็นปะมันก็จะมีพืชละ ผมก็แค่รอมันทำฟาร์มของมันแล้วก็เอามาให้พวกนี้นะครับ เราใส่ไปก่อนก็ได้นะใน food item นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่ามันจะผลิตให้หรือเปล่านะ ตอนกลับมาจากนรกนะครับ โอเค โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมพร้อมสร้างประตู Nether แล้วนะครับ ผมตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะสร้างตรงไหนดี แต่พอเห็นตรงนี้มันว่าง ผมก็เลยจะสร้างตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยเนาะ สร้างแบบง่ายๆนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่มุมให้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวสร้างตรงนี้ใช้ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ จุดไปปุ๊บ โอเค มา เดี๋ยวเราพร้อมไปนรกกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายของหลายอย่างที่เราต้องแบบไปหาในนรกมาใช้เนาะ เราจะได้แบบพัฒนาชุมชนของเรานะครับ อ๋อ แล้วก็บ้านลืมบอกไปบ้านผมก็ปิดชั้น2เรียบร้อย ทำไมนั่นอยู่ด้านบนได้วะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงไปอยู่ด้านบนได้นะครับ แต่บ้านผมปิดชั้น2ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขุดให้นั้นมันกลับมาอยู่ห้องด้านล่างแล้วกัน โอเค เราไปนรกกันนะครับ น่าจะโหลดนานอยู่นะ โอ้ โอเค ตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนไม่รู้แล้วเหมือนนรกมันจะแปลกตามากๆนะครับ โอ้ my god โอ้ว้าว เดี๋ยวนะ โอ้โห อ๋อ เพราะว่ามันมี biome หลาย biome เนาะ โอเค ภารกิจวันนี้เราก็คือสำรวจก่อนนะครับ น่าจะยังไม่เจอ fortress แต่ถ้าเจอแล้วก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทำอันนี้ก่อน waypoint นะครับ เดี๋ยวลืมนะ portal เนาะ nether portal portal นะครับ โอเค save หวังว่าจะไม่มีอะไรทำให้ประตูเราพังนะ ผมเห็นนะนี่ น่าเข้าอยู่นะ มี piglin เต็มเลยนะครับ ปึ๊บเรามีร่มเนาะเราก็ใช้กระโดดข้ามไปเลยแล้วกัน อันนี้เหมือนเป็น outpost นะครับ outpost ของ Piglin มี smithing table ด้วยนะครับ โอเค เราค่อนข้างที่จะขาดทองนะครับ โอเค โอ้ย ได้ trophy มาด้วยนะครับ Hoglin trophy โอเค เดี๋ยวขุดทองก่อนนะ ตรงนี้เหมือนเป็น บ้านเลยนะครับ มีซอมบี้ piglin อยู่ มี soul sand ด้วยนะครับนี่ soul sand เดี๋ยวผมขุด เอ้ย ถ้าเราไม่เจอ fortress เรายังไม่ได้ขุด soul sand ก็ได้ โอเค ทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย กระโดดเข้ามา เปิดตรงนี้เข้ามา โอ้ ชึบ มาแล้ว มันก็ไม่มีทางเข้าจริงๆนั่นแหละ เรามาดู route กันนะครับ route เหมือน bastion ปกติเลยนี่หว่า อู้บล็อกทองเยอะมาก มีบล็อกกระดูก มี fire gauntlet นะครับ น่าจะตีติดไฟนะตัวนี้ เรามา research กัน โอเค อันนี้มันเชื่อมเยอะมาก อ๋อ แค่นี้เอง โอเค ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ โอเค เมื่อโจมตีนะครับ จะ สร้างประกายไฟที่ล็อกตัวศัตรูแล้วก็ทำให้ติดไฟด้วยนะครับ ผมว่าเราเอามาใช้แทนอันนี้ดีกว่า Feral Claw นะครับ เราเน้นตีแรงนะ อันนี้อัพได้ด้วย อันนี้ความแรงก็คือ 182% แล้วนะครับ เยอะมาก เราไปอีกใน 200 ละ คือฟาดนัดแรกคือแบบฟาดโคตรแรงเลยนะครับ เหลืออีกกล่องหนึ่งเนาะ มี Obsidian Skull นะครับ โอเค เราดู Obsidian Skull กันนะครับ อย่างนี้เหรอ ได้ละ โอเค Heat Resistance นะครับ อ๋อ โอเค ก็คือเป็นอมตะต่อไฟนะครับ 2.7 วิ แค่นั้นแหละ เราเอามาใส่ได้นะ ชามนะครับ โอเค ใส่ไปก่อนนะ เพราะว่ามันมีช่องว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า หวังว่าจะไม่ตกลาวาแล้วกัน ตรงนี้มันมี spawner ด้วย ผมมี silk touch ผมขุด spawner ได้นะ โอ้ shit เจอ piglin brute ด้วยนะครับ พวกนี้มันโหดอยู่ เราต้องระวัง เฮ้ย มันทำไมมาดันเพื่อนมันมา ค่อยๆ โอเค โอเคครับ ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ย เมื่อกี้ ใครมันใช้เวทวะ ตัวอะไรใช้เวท เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้ โอเค เรามี silk touch เดี๋ยวเราขุด spawner ไปได้นะครับ นี่ เราเอาไปใช้งานทีหลังได้ด้วยนะ ทำเป็นฟาร์ม ทำเป็นอะไรก็ได้ เมื่อกี้มัน อุ้ย อันนี้มัน Ancient Debris นะครับ เจ๋งจริงจริง ขุดไปก่อน ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วอะ มี spawner 2อัน โอเค เดี๋ยวไปต่อดีกว่า ผมเห็นบ้านตรงนี้ มีทอง ขโมย ไหนดูสิ โอ้ย นี่ติดไฟนะครับ โอเคผมเจอทางเข้าละ มันเป็นเหมือนห้องพักเล็กๆนะครับ มี anvil มีโต๊ะอะไรไม่รู้ แล้วก็มีตรงนี้บาร์เรอู้ reflecting necklace นะครับ เขาบอกว่า ถ้าโดน damage ใช่ไหม มันก็จะเก็บไว้กักเก็บไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น 5 วิหลังจากที่โดน damage ล่าสุดนะครับ หรือไม่ก็แบบกักเก็บไว้เต็มแล้วอ่ะมันก็จะระเบิดสร้าง damage นะครับ แล้วก็ stun ศัตรูได้ด้วย โอ้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ มีถุงมืออีกแล้วนะครับ อันนี้ถุงมือน่าจะดูดเลือดนะ Vampiric Glove นะครับ ต้อง research ด้วย ไอ้ผมขี้เกียจ research ผมอันนี้ไปเลยแล้วกัน อ๋อ เป็นรูปไม้กางเขนเลยนะครับ โอเค ฮิวเลือด 11% นะครับ ดูดเลือด 11% ไหนดูรอบๆซิมันมีอะไรอีก ผมว่ามันเห็นตรงนี้นะอะไรไม่รู้ ตรงนี้ใช่ปะอยู่ทิศใต้เนาะ ไปทางนี้นะครับ โอ้ตกลาวาเนี่ยเรากันลาวากัน damage ไฟนะ ตอนนี้ติดไฟละ เพราะว่าเอฟเฟกต์กัน damage หมดละนะครับ โอเค ผมต้องกระโดดแล้วก็ พยายามข้ามส่วนที่เป็นไฟให้ได้ ตรงนี้มันจะมีพีระมิด blackstone ด้วยนะ แล้วก็มีโครงสร้างอะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น dungeon เลยนะครับ เดี๋ยวลงไปก่อน ผมเห็น เลเวอร์นะครับ โอเค อู้ โอเค เปิดผิดนี่ชิบหายเลยนะครับ อ๋อ มันน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ Desert Temple อะ แต่ว่ามันอยู่ในนรกแทนนะครับ โอ้ pickaxe พังพอดีนะครับ เราเอา efficiency มาใช้ก่อน เมื่อกี้มันมี dispenser หนึ่งอัน ผมว่าน่าจะมีอันเดียวเนาะ ชึบ โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย มีดาบทอง มีดาบหิน แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราไปกันต่อดีกว่า เมื่อกี้มันมีรีเวอร์อยู่ 3 อัน เหมือน Desert เอ้ย เหมือน Jungle Temple เดี๋ยวเราขุดเข้าไปเลยนะครับ ผมขี้เกียจ มานั่งแก้นะครับ มี spawner ซอมบี้ piglin ด้วย อันนี้เอาไปด้วยดีกว่า มีบล็อกแมกมานะครับ แต่ว่าเราเหยียบได้ piston ขุดทิ้ง piston ผมเอาไปด้วยแล้วกัน โอ้ my god มีของอีกแล้วนะครับ โอ้โห มีดาบทอง 3 อันนะครับ เวอร์มาก มี compressed iron legging อันนี้อะไรเนี่ย Vortex Cannon นะครับ ยิงอากาศได้ เราเข้ามาในพีระมิด blackstone นี้ดีกว่าครับ มันน่าจะมีอะไรแปลกๆบ้าง Crimson iron ore คืออะไรวะ เราได้ crimson iron มานะครับ เหมือนจะเป็นแร่ที่ น่าจะโอเคนะ ใช่ไหม crimson iron ทำอะไรได้บ้าง ทำชุดเกราะไม่ได้นะครับ ทำ crimson steel ได้ ผมก็ไม่รู้แฮะว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ โอเค ช่างมันก่อนแล้วกัน เหมือนพีระมิดนี้มันทางเข้าอยู่ไหนวะ อันนี้ปะ เจอของด้วยแฮะ Nether brick โอ้โห มัน ผมเห็นกล่องอันเดียวนะตรงนี้ แล้วก็มี portal ตรงนี้นะครับ โอเค กล่องมี TNT นะครับ กล่องเป็นกับดักนะครับ โอเค เกือบแล้วครับ โอ้ ตกแล้ววะ เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ ใช่ไหมด้านล่าง ไอ้โครงสร้างด้านหลังนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยว่ามันมีอะไร แต่ผมว่าน่าจะไม่มีใช่ไหม มันก็ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ งั้นก็ไปต่อครับ ตอนนี้คือ biome มันมั่ว โอ้ มี biome สีน้ำเงินด้วย เดี๋ยวผมว่าเราขึ้นตรงนี้มานะครับ แล้วเราก็ลองเดินไป biome สีน้ำเงินกันดูก็ได้ ก็ไปทางนี้ใช่ไหม ใช่นะครับ ไปทาง biome เห็ดเหลืองเนาะ เห็ดนรกนะครับ ตรงนั้นมีแท่นอะไรก็ไม่รู้ แท่นบูชายัญ เป็นแอ่งอะไรสักอย่างที่มีกระจกครอบลาวาไว้นะครับ ตรงนี้มีกล่อง มันเสก Piglin Brute มานะครับ Piglin Brute ตัวถือขวาน เอ้ยแต่ว่า Piglin Brute มันจะมาตีเราได้ไงว่ามันเกิดบนนั้นมันก็ไปไหนไม่ได้ เราได้แอปเปิลทอง enchant มาด้วยนะครับ ของกันตาย ผมว่ามันน่าจะมีการวิธีปั๊ม glowstone นะ นี่ไง เจอ biome สีฟ้าแล้วนะครับ โอ้ มันไม่ได้ฟ้าแบบใน map เนาะ มันก็ฟ้าแบบหม่นๆนะ เป็นฟ้าที่สวยอยู่นะครับ แต่ไอ้ตรง structure นี้รู้ดีอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้ผมได้แอปเปิลทอง enchant กับ Netherite Scrap มา ไม่เลวนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเมืองร้างเลยนะครับ มีอะไรก็ไม่รู้ มีอันนี้ด้วย อะไรเนี่ย Armor Pile นะครับ Ancient Battleground เนาะ เป็น structure ของ mod สัก mod หนึ่งที่มันร้างไปแล้วนะครับ เป็นสนามรบ อันนี้มันชุดเกราะ Netherite เนี่ย ชุดเกราะ Netherite ที่แบบกลายเป็นซากไปแล้ว โว้วโว้วโอ้ อันตรายนะครับ อันตราย โอ้ โอเค เฮ้ย เถื่อนอยู่นะตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้ Cinder Essence มา น่าจะไว้คราฟของ ผมว่าเราต้องปลุกพวกนี้มาสู้เยอะๆแล้วแหละ เอ้ย อันนี้ก็แบบ spawner พวกนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจากที่นี่กัน มัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ผมเจอหลุมอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ เป็นหลุมที่ทำมาจาก Nether Brick ผมจะลองลงไปดูนิดนึงนะครับ อุ้ย อย่าบอกนะเป็น Mineshaft อะ นี่คือ Mineshaft นะครับ Mineshaft ในนรก เอื้อ อะไรวะเนี่ย ของอะไรบ้างวะเนี่ย มีค้อนด้วยนะครับ มี กระทะ มี rope มีข้าว โอเคครับทุกคน จากที่ผมเดินดูมา มันไม่ค่อยเจออะไรที่มันมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะว่าจะกลับขึ้นไปด้านบนแล้ว ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมออกมาแล้ว คือผมหาทางออกยากมากนะ ผมจำทางไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมลองเปิดแมปดู ผมเห็น ตรงนี้ เห็นปะ ทางขวานะครับ เป็นเหมือนปราสาท อะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าใช่ fortress หรือเปล่า แต่ คือแบบมันไม่ใช่ fortress แน่แหละ แต่มันอาจจะเป็นโครงสร้างที่คล้ายกันนะครับ ส่วนตรงนี้มีเรือด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆเรือเนาะ เดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ดูก่อนนะครับ แล้วเราจะไปทางขวากันเนาะ โอเค ถ้ามันมี spawner จะเป็นอะไรที่ดีมาก อุ๊ย มันมีธนูด้วยนะครับ โอเค มันไม่มี spawner เนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงมาดูเผื่อมี loot อะไรเจ๋งๆนะครับ ใจเอ ว้าย ตกใจครับ มาด้านหลังเฉย ตัวเนี้ย ตกลาวาไปแล้วนะครับ เราได้ Wither Skull Fragment ด้วย อุ้ย โอ้ เป็นวิธีการหา Wither Skull ที่ดีมาก ตัวนี้มันมี potion ด้วยนะครับ Fire Resistance เอามาเลย ของดี เฮ้ย ถ้าพวกนี้มัน drop Fragment อย่างนี้มันดีมากเลยนะ เฮ้ย รองเท้า Netherite นะครับ เฮ้ย โดน damage มีรองเท้า Netherite ตรงนี้นะครับทุกคน เรามี ของดีๆใช้แล้ว Curse <laughs> หมดเลย Curse of Binding Curse of Vanishing โอเคเลยนะครับ แม่งเป็น Curse 2อันเลยเนาะ ใส่แล้วถอดไม่ได้ด้วย ผมว่า ก่อนที่จะใช้เราเอาไปถอดพวก Curse ออกก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยเอาไป enchant ดีๆที่เราแบบ ค่อยเอามาใช้ทีหลังนะครับ มี Arcane Ring blah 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 นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ละอย่าง วุ่นวายเยอะแยะไปหมด มีเน็ต อุ้ย มีแผนที่ Nether Fortress นะครับ อันนี้ดีมาก ก็ส่วนอันนี้มี Ancient Debris 2 อันนะครับ ต้องเจอ นี่ไง เจอแล้ว โอ้ คือถ้ามันเป็น Fortress มันก็ไม่ใช่ Fortress ธรรมดาแน่ๆแหละ โคตรโคตรเวอร์นะครับ ดูดิ โห อ๋อ มันคือ Fortress นะครับ แต่ว่ามัน ปรับใหม่ด้วย mod อะไรไม่รู้นะครับ จริงๆ ผมว่าจะทำสวนผึ้งอยู่นะ โอเค Blaze นะครับ Blaze 3ตัวเกิดพร้อมกันพอดี เดี๋ยวเล่นสักหน่อย มีจุด spawn Blaze มี Blaze ครับ มี Wither Skeleton มีกล่อง อันนี้ปราสาทนี้มันดู แบบ แปลกไปปะ เผื่อมันจะมีบอส มีอะไรหรือเปล่า แฮนด์ โอ้ โอ้ สุดว่ะ สามารถหมุนเปิดประตูได้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ยังไม่มีอะไร เหมือนมันจะไม่มีอะไรแฮะ ปราสาทนี้น่าจะมีแต่รูทนะครับ เนี่ย มีกล่องมีอะไรอยู่นะ ผมว่าผมค่อยมารู้ดีกว่า เพราะของเต็มนะครับ Fortress เซฟเลย โอเค ผมลองเดินเล่นดูก่อน เผื่อมันมีอะไรแปลกๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรูทปะ รูทหมดเลย มีกล่อง มีอะไร ใต้บันไดไม่มีอะไรนะครับ ผมเช็คแค่นั้น ส่วนตรงนี้เป็นห้องโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดอีกแล้ว ตรงขอบๆน่าจะเป็นบันไดเนาะ อ๋อ มีชั้นล่างด้วย โอเค โอเค ชั้นบนน่าจะมีอะไรน้อยกว่า แล้วเราจะได้ลงไปชั้นล่างทีเดียว ไหนดูสิ มีห้องนะครับ ห้องนี้ก็คล้ายๆกับห้องชั้นล่างเมื่อกี้ ตรงนี้น่าจะขึ้นไปชั้นบนได้เนาะ ถ้าเอชั้นบนสุด โอ้ ชั้นบนสุดมีแต่กล่องนะครับ โอ้ เรายังไม่ได้ไปชั้นล่างเลยเนาะ ลืมไป อุ้ย มันเป็นรูป Wither นี่หว่าตรงกลาง ผมเพิ่งสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูก็มี amulet อีกแล้ว มี gunpowder อะไรว่าไปเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างสุดดีกว่า โอเค ผมลงมาละ โว้ว โอ้ มันคืออะไรเอ่ย ไหนดูสิ ก็เป็นรูทปกตินะ เอ๊ะ จะมีห้องเก็บของอยู่นะ ได้โคเป็นล้านเลย ใครที่ผมเคยบอกว่าเรามีโคไม่พอ ตอนนี้มีพอแล้วนะครับ เป็นโครงสร้างแบบแปลกใหม่เลย ตรงนี้มีของนิดนึง อันนี้ก็มี obsidian เป็นคลังเก็บ obsidian เนาะ เวอร์ดี ฝั่งนี้ผมเจอทางลงเพิ่มลงไปอีกด้วยนะ ทำไมมันพื้นที่ใหญ่กว่าที่คิดไว้นะ มีควอตซ์วางอยู่บนโต๊ะด้วย เราลองลงไปดีกว่า ชึบ โอ้โห เจ็บ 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 วิ่งเร็วเกินนะครับ ลงมาชั้นล่างมีเป็นห้องหนึ่งเลย ห้องหนึ่งที่ใหญ่มาก มีลาวาล้นลงมาด้วย แต่ว่าก็มีกล่อง มีโล่ด้วยนะครับ กล่อง ส่วนใหญ่เป็นพวก glowstone string อะไรพวกนี้นะครับ เป็น material ต่างๆเนาะ โอเค ถือว่าห้องใช้ได้ โอ้ ห้องนี้มันเป็นห้องเก็บอุปกรณ์นะเนี่ย ผมเห็นขวานปักอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยมีดาบปักอยู่ด้านในด้วย มีโล่ มีอะไรเนาะ ทำได้เก๋ดีเหมือนกัน โอเคครับทุกคนผมเดินดูหมดทุกฝั่งแล้วนะ ผมก็เอาจริงผมก็คิดว่ามันก็ไม่มีอะไรเนาะ มันก็มีแค่เป็นรูทนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัวอะไรให้เราสู้เป็นพิเศษเนาะ เดี๋ยวผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า เพราะว่า ที่นี้ก็ดูครบหมดละ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปแล้วก็เก็บของนะครับแล้วเราก็จบคลิปกันเนาะ โอเค เจอกันที่บ้านนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็สรุปเลยวันนี้เราก็ได้ไป นรกมานะครับ แล้วก็ได้แบบ โชว์ว่าเราได้ทำอะไร ผมได้ทำอะไรมาบ้างนอกเวลาเนาะ ก็มีแบบพวกเครื่องจักร พวก แหล่งผลิตพลังงานต่างๆนะครับ เอาไว้ทำการเผาแร่ให้มันได้แบบประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีตัวฟาร์มของเรานะครับ ที่เป็น สวนลอยบาบิโลนเกนะครับ ก็ยังอยู่ในระหว่างการสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้สำหรับผมนะ ผมว่าคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 50% แล้วเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงนี้กันห้องวิลเลจเจอร์นะครับ ว่ามันจะมีลูก มันมีแบบผลิตลูกได้หรือยังเนาะ ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ โอเค อ๋อ นี่ไง เราได้วิลเลจเจอร์มาแล้วครับตัวหนึ่ง เอ้ย โอ้ ผลิตมาอย่างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้มีวิลเลจเจอร์เต็มแล้ว ไอ้ด้านบนก็ทำฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็ส่งอาหารลงมาเรื่อยๆ โอเค ถือว่าเป็นผลผลิตที่ดีมากนะครับ เรามีวิลเลจเจอร์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ไอ้ตรง ส่วนของ trader นะครับ แต่เราค่อยมาแลกของกันเนาะ ส่วนฟาร์มเหล็กก็ได้เหล็กขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ถือว่าโอเคเลย โอเคครับ ก็ผมคิดว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรนะครับ ก็ รอติดตามชมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้